สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะคะ อยู่กับเซลล์ฝ้ายอีซูซุนครหลวงสาขาพระรามสองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฝ้ายพามาชมเป็นตัวรถสเปคแคปนะคะ เป็นแคปกระบะสองประตูตัวเตี้ยนะคะ เป็นเกรด แอล ดี เอ นะคะ ตัวนี้ ในรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด สาม สี มีสีขาว สีเทาแลมโบ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ กับโปรโมชั่นแต่งหล่อนะคะ ชุดแต่งรอบคัน แล้วก็พร้อมล้อแม็กจัดทรงนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าออกรถจบที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ต่อ เจ็ด ปีนะคะ พร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าออกรถนะคะจัดทรงอยู่ที่หน้าสองหลังสามนะคะ แล้วก็เลือกเป็นล้อแม็กเวลเนาะ น็อตดุมคาลิปเปอร์เลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ คันนี้ก็คือว่าค่อนข้างที่จะสวยเลย ส่วนตัวฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ ลูกค้าติดเป็นบานหน้า หกสิบ รอบคัน อ่า แปดสิบ ค่ะ ตัวกระจังหน้าเราก็มีเสริมชุดแต่งเข้าไปนะคะ ตัวรถมันก็เลยจะดูแบบเต็มขึ้นมานิดนึงเนาะ ค่อนข้างที่จะแบบสวยๆ คมๆเลยอะสำหรับใครนะคะที่อยากออกรถนะคะ โปรโมชั่นนี้นะ ฝ้ายยังจัดอยู่นะคะ ก็สามารถทักแชทหรือว่าแอดไลน์ฝ้ายมาได้เลยนะคะตัวขนาดยางนะคะ คันนี้เขาเลือกเป็น เอ่อ สองสี่ห้าทับสองเจ็ดห้า นะคะ กำลังพอดีเลยสำหรับโปรโมชั่นออกรถที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีอุปกรณ์ให้รอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเซรามิก อ่า พรบจดทะเบียนนะคะ แล้วก็จะเป็น อ่า ประกันภัยชั้นหนึ่งก็มีให้นะคะ ตัวนี้ได้ทั้ง อ่า ล็อกท้ายกระบะกันขโมยไฟ แอล อี ดี ล็อกยางอะไหล่ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เพิ่มเป็นตัวพรมปูรถพรีเมียม ห้า ดี ภายในให้ด้วยค่ะกระบะไลเนอร์นะคะ ในโปรโมชั่นก็มีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าวันรับรถเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีมัดจำป้ายแดง สามพัน บาท รวมทั้งสิ้น สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ มัดจำป้ายแดง สามพัน บาท ลูกค้าเปลี่ยนป้ายได้คืนนะคะ จบตามโปรของจริงนะคะ จบจริงไม่จ้อจี้ค่ะ คันนี้สวยมากๆด้านหลังก็จะมีกล้องถอยให้นะคะ พร้อมขนาดจอภายในอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว อันนี้จะเป็น อ่า ตัวสปอยเลอร์ท้ายนะคะ ตัวภายในก็จะเป็นแบบนี้เลย มีมัลติมีเดียให้นะคะ เป็นเบาะผ้าแล้วก็มีลายสวยงามค่ะ เป็นผ้าพรีเมียมระบายอากาศอย่างดีนะคะ ระบายความร้อนให้ลูกค้า คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ขออนุญาตฝากเป็นโปรโมชั่นไว้นะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากออกรถนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ มีการจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าทักแชทที่เพจ Facebook ฝ้ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายส่งรายละเอียดให้พิจารณาต้องขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบด้วยนะคะ คันต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตาม ช่องทาง YouTube ฝ้ายไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ